กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Cat Fantasy ครับ โดยคลิปนี้เราจะมาพูดถึงในส่วนของตู้กาชาตู้ใหม่นะครับผมนะที่เพิ่งเข้ามาก็คือตู้ของอาฟรอสนะครับผมและก็ตู้ของเซกินะครับสองตู้นี้เก่งไหมควรเปิดหรือไม่มาดูกัน โดยตัวของอาฟรอสครับผมและก็ตัวของเซกิครับทั้งสองคนก็เป็นกาชานะครับผมนะในส่วนของสีเขียวทั้งคู่นะโดยตัวนะครับผมนะของตัวอาฟรอสครับผมนะจะเป็น
医者に慰めを求めるのは患者の本能です。医者に慰め。
type ประเภทเคาน์เตอร์ครับนะก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามทำการโจมตีมาปุ๊บนะครับผมนะน้องแกจะทำการสะสม stack ครับเมื่อพอ stack สะสมครบปุ๊บน้องแกทำการเคาน์เตอร์ตีสวนขึ้นฝ่ายตรงข้ามทันที เป็นตัวละครครับที่สามารถใช้งานได้ content ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ PVE หรือ PVP นะครับนะก็ถือว่าโหดทั้งคู่เลยครับนะ และแน่นอนครับผมว่าออกแบบตัวละครของน้องแกถือว่าสวยมาก ตัวละครตัวนี้ถือว่าเก่งนะครับผมนะเก่งอันดับหนึ่งเลยไก่ตัวนึงครับผมนะก็ตัวของน้องเซกินะครับนะก็เป็นตัวที่ถือว่าแท้งครับ
医者に慰めを求めるの。
ซึ่งแท้งของเซกิค่อนข้างจะมีความพิเศษมากๆเลยก็คือ เป็นตัวละครที่สามารถรับ damage แทนเพื่อนๆได้ และแน่นอนครับผมว่าเป็นตัว heal ด้วยในเวลาเดียวกัน ก็คือปกติแล้วเนี่ยเวลาเราไปช่วยในเรื่องของการแท้งเนี่ยคือมันจะมี barrier อยู่ใช่ไหมแต่ตัวของเซกิครับผมจะเป็นการรับ damage แทนเลย ดังนั้นเนี่ยตัวส่วนนี้ก็เลยทำให้ตัวของเซกิก็เลยเป็นแท้งที่ค่อนข้างจะขี้โกงนะครับผมนะโดดเด่นมากๆครับในส่วนของ content สาย PVP นะแต่ PVE เนี่ยก็เอาไว้ใช้สู้กับบอสได้ดีอันดับหนึ่งนะเวลาบอสมันโจมตีหนักๆมานะครับผมนะเวลาไปเจอด่านไหนขึ้นมาเนี่ยตัวของเซกิก็จะช่วยในส่วนของการแบก damage แทนเพื่อนๆพวกเราได้นะแน่นอนครับผมว่าในส่วนของตัว Passive ครับก็จะเป็นการเพิ่มนะครับผมในส่วนของ HP ด้วย นะครับผมนะก็เลยทำให้ตัวของเซกิค่อนข้างจะมีประโยชน์มากๆ ถ้าเกิดเราใส่อุปกรณ์ครับผมนะที่เพิ่มในส่วนของ damage เกี่ยวกับการป้องกันด้วยเนี่ยก็ยิ่งทำให้ตัวเซกินะครับผมยิ่งโหดขึ้นนะพวกเกี่ยวกับพวกเซตอุปกรณ์อดทนนะครับผมนะเซกิก็เหมาะมากกับเซตนี้ ถ้าเกิดเป็นเซตอุปกรณ์อดทนนะครับผมนะและก็ติดในส่วนของ buff ที่เป็นเกี่ยวกับค่าอดทนด้วยเนี่ยเซกิจะยิ่งหนาเป็นพิเศษ ส่วนในเรื่องของการปั้นดาวนะครับผมนะถามว่า 2 ตัวละครนี้จำเป็นต้องปั้นดาวลึกไหมนะครับนะขอเริ่มจากตัวของอาร์ฟอสก่อนนะครับอาร์ฟอสเนี่ยหลักๆเลยนะถ้าเกิดจะเล่นให้เก่งๆนะครับผมนะแน่นอนว่าน้องแกครับผมนะจะต้องใช้ครับผมอย่างน้อยประมาณ4ดาวนะครับผมนะคือ4ดาวปุ๊บเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการลดการสะสม
医者に慰めを求めるのは患者の本能です。
stack จากปกติสะสม5 stack เนี่ยก็จะเหลือแค่4 stack ทำให้การใช้งานง่ายขึ้นและแน่นอนครับผมว่าถ้าเกิดเป็นปลด1ดาวเนี่ยก็จะเริ่มต้นเนี่ยก็มีการสะสม stack อยู่แล้วทั้งหมด 3 ขั้นทำให้ตีนิดๆหน่อยๆเราก็สามารถสวนเคาน์เตอร์ฝ่ายตรงข้ามได้คืนทันที ดังนั้นเนี่ยในส่วนของตัว R Force ครับนะก็คือ 1 ดาวคือเล่นได้ 4 ดาวคือของดีเลยครับนะ4ดาวคือดีมากๆ และก็ 6 ดาวก็คือเป็นตัว top ไปเลยนะ ดังนั้นในตัวของ R Force ครับถ้าเกิดเราเอาไปเล่นแค่ในส่วนของคอนเทนต์สาย PVE นะก็คือ 1 ดาวคือโอเคครับแต่ถ้าเกิดจะเอาไปลงในส่วนของ PVP ผมแนะนำนะครับผม 4 ดาวนะครับอันนี้คือในส่วนของการใช้งานของตัว R Force ครับ มาต่อกันในส่วนของตัวเซกิกันบ้างนะครับนะ
医者に慰めを求め。
เซกิจำเป็นต้องปลดดาวเยอะไหมแน่นอนครับผมว่าการปลด1ดาวเนี่ยแค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะแต่ถ้าเกิดปลด4ดาวนะครับผมนะการเพิ่มในส่วนของปรับตามผู้ใช้ครับผมจะกลายเป็น2ดาว1ใบก็อันนี้ถือว่าโอเคนะสำหรับตัวเซกิเนี่ยคือเล่นได้ตั้งแต่ตอน1ดาวแล้วนะคือ4ดาวเก่งไหมคือเก่งนะครับผมนะ6ดาวนี่คือโกงเลยเพราะว่าจะยิ่งแทงได้หนักขึ้นหนักกว่าเดิมเลยแต่ตัวเนี้ยถ้าเกิดใครที่ไม่ไหวจริงครับผมนะปือเพชรไม่เยอะผมก็ขอแนะนำเปิดตู้ของเซกิสัก1ดาวนะครับผมนะแค่นี้ก็ถือว่าสบายแล้วนะ ถ้าเกิดใครเพชรไม่เยอะนะระหว่าง2ตู้เนี้ยนะผมก็แนะนำครับผมนะ
医者に
ว่า2ตู้นี้อยากเปิดตู้ไหนบ้างกันก็แนะนำเป็นเซกินะครับนะเอาแค่ 1ดาวนะครับผมนะ
慰めを求めるのは患者の本能です。
แล้วก็ไปหาเซตครับผม
何も恥ずかしがる必要はありません。
เพิ่มอดทนนะครับผมนะเซตอดทนแล้วก็เป็นในส่วนของบวกโบนัส
ここにいますよ。
อดทนด้วยนะครับผมนะแค่นี้ก็ถือว่าโอเคละ
あなたにはこれが必要でしょう。
ส่วนตัวของอาร์ฟอร์สครับผมนะอันนี้คือ1ดาวใช้ได้แต่ว่าถ้าอยากให้เก่งจริงๆเนี่ยก็แนะนำเป็น4ดาวจะดีมากนะ
少しぼんやりしていました。
แต่ยอมรับครับผมว่า
今。
costume ของ R Force ถือว่าเด็ดมากนะครับผมนะตรงส่วนนี้ต้องดูด้วยนะ <laughs> เห็นแล้วอยากจะขย่มแมวเอ้ยไม่ใช่อยากจะเล่นกับแมวนะครับนะอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะในส่วนของความน่าสนใจในส่วนของตู้กาชานะครับผมนะเซตล่าสุดของเนโกแฟนตาซีที่อัปเดตมาในวันที่ 21 พฤษภาคมนะก็ต้องยอมรับว่าแต่ละตู้แต่ตู้ถือว่าเด็ดทั้งนั้น อ่ะคลิปนี้ก็คงจะมาสรุปเพียงเท่านี้เดี๋ยวต่อไปครับผมก็จะเป็นการรีวิวตัวละครแต่ละตัวละครนะรวมถึงในส่วนของการเจาะลึกนะครับผมแนวทางการเล่นเพิ่มเติมขึ้นมานะวันนี้ผม HotspringCat ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย สวัสดีนะครับ